ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง
วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายนิติพัฒน์ ลีลาเลิศแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และมีนายเจษฎา ปานะถึก ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายธิปัตย์ ชูพันธ์ นิติกรชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี รับเรื่องร้องเรียนจากกลุ่มผู้ค้าสลากเสรีจังหวัดอุดรธานี ยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือ ขอให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดสรรสลากผ่านระบบสั่งซื้อสั่งจองล่วงหน้า ให้เพียงพอกับจำนวนผู้ค้าสลาก ซึ่งปัจจุบันมีผู้ค้าสลากรายใหม่ทั่วประเทศจำนวนประมาณ เจ็ดหมื่น คน แต่ทางสำนักงานสลากไม่ได้พิมพ์สลากเพิ่มให้เพียงพอต่อจำนวนผู้ค้า ทำให้ผู้ค้าได้รับความเดือดร้อนจากการไม่มีสลากจำหน่าย และทำให้ไม่มีรายได้จุนเจือครอบครัว อีกทั้งยังมีปัญหาการลำดับคิวของผู้สั่งซื้อสั่งจองสลากล่วงหน้า บริเวณหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ส่งผลให้เกิดการทะเลาะวิวาท และทำร้ายร่างกาย จึงขอให้จัดเจ้าหน้าที่เพื่อดูแลความเรียบร้อยพร้อมลำดับคิวดังกล่าว
ครับ การเดือดร้อนของผู้ค้าสลาก รายย่อยสลากเสรีจังหวัดอุดรนั้น มีความเดือดร้อนเรื่องสลากไม่พอเพียงกับผู้ค้าสลากรายย่อย ซึ่งเดิมเนี่ยมีสลากที่พอเพียงจะกดเวลาไหนก็ได้ภายใน สิบสอง นาฬิกาของ วันที่สำนักงานสลาก กำหนด แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย กดการใช้เวลา สองถึงสาม นาทีก็หมดแล้วทำให้ผู้ค้าสลากตัวจริงเนี่ย ไม่ได้รับ สลาก เพราะว่าสลากหมดไปจากระบบก่อน ก็ทำให้เขามีความเดือดร้อน ไม่มีรายได้จุนเจือครอบครัว ไม่มีรายได้ที่จะดูแลบุตรหลานที่จะไปรับการศึกษาณสถาบันศึกษาต่างๆนะครับตลอดทั้งภาระหนี้สินที่เขาต้องมีอยู่บางส่วนด้วย ทำให้เขาหมดหนทางทำให้มีผลกระทบและมีความเดือดร้อนอย่างสาหัสสากรรจ์ ก็ขอให้ ทางสำนักงานสลากจัดสรร สลากเพิ่มตามที่ ได้มาลงรายชื่อตามบัญชีรายชื่อที่แนบ คนที่ไม่มาแสดงว่าเขาไม่เดือดร้อนในจังหวัดอุดรผมขออนุญาตตรงนี้นะครับ แสดงเขาไม่เดือดร้อนเพราะนั้นจัดสรรให้กับคนที่เดือดร้อน ครับ ก็ขออนุญาต
ถ้ามีความมีโอกาสก็จะได้แจ้งไปยัง ผู้ที่เกี่ยวข้องให้แก้ไข เพื่อปีหน้าพวกเราจะได้มีโอกาสมากขึ้นสองปีครั้งเหรออ่าสองปีรอไป ก็รออีกสองปีนะก็ช่วยกันโอเคก็ขอให้พวกเราได้เดินทางกลับไป บ้านอย่างสวัสดิภาพนะสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะลูกสวัสดีครับ
ครับ พวกเราก็เพื่อเป็นกำลังใจกับท่าน
มาหลายตัว
รองผู้ว่าเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านรองได้มารับหนังสือแล้วก็ได้มาพบปะกับเราในวันนี้
ครับ
ช่วยปรบมือดังๆให้กับท่านรองอีกครั้งครับขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
โอเค
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยได้ สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บริการออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง